โห
เป็นไงบ้าง
เหนื่อยมากเกือบมาไม่ทันอ่ะ
เมื่อกี้เครื่องลงตอนสามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มกว่าสามทุ่ม
ที่เทอร์มินอลสอง
น้อยน้อยมาก
แต่ว่าตอนนี้เราต้องมาขึ้นที่เทอร์มินอลสาม
ใช่ ใช้เวลาเดินเท่าไหร่
เท่าไหร่วะ
ครึ่งชั่วโมง
เฮ้ยมันไกล
เครื่องจะออกแล้วเขาปิดเกตแล้ว
มันไกล มันไกลแบบไกลแบบ
ใช่
ต้องมีมีรถไฟฟ้า มีรถไฟฟ้าข้างในสนามบินอะ
ใช่
มันเหนื่อยแบบ
กระเป๋าก็หนักลากก็เยอะ
เออหนักมากเลยรู้งี้แม่งไม่แบกอะไรมาดีกว่า อืม
พอแล้วเหนื่อยเครื่องจะออกละ
เออเหนื่อย
Wie pan, jak ja sobie tutaj, niech pan mnie zrozumie, ja siedzę osiem tysięcy kilometrów i z mojej perspektywy, nie siedzę z wami, tylko czytam te maile i mnie głosy, to głosy. To nie po to, kurde.
ค่ะที่นี่คือที่หอ
นี่ลงเฟซบุ๊กนะเนี่ย
เฮ้ยไม่เอา S Hen Hurt ณเวลานี้เป็นเวลา สามทุ่มสี่สิบห้าป่ะสามทุ่มสี่สิบห้านาทีดูนะคะสามทุ่ม
อืมสามทุ่ม เราไม่ได้ปรับแสงไม่ได้อะไรเลยนะ
สามทุ่มค่ะ
นี่คือ นี่คือสิ่งที่จริง
มันจะไม่มืดใช่ไหมมันจะไม่มืดใช่ไหม
ๆ มันจะไม่ให้เรานอนกันใช่ไหมอ่ะพาลงไปทัวร์กันเนี่ย
อุ้มโพสก่อนดิ เขาอยู่ห้องข้างล่างคนเดียวเหรอ
ใครอ่ะ
คนจีนอ่ะเนอะ
อ๋อ คือที่เรามาเนี่ย เราเจอคนจีนหนึ่งคน ที่เขาอยู่คนเดียว เราก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังอยู่คนเดียวหรือเปล่า
อ้าว
อะไร อะไร
Access to Student Village only
เออ เออ อันนี้ก็ห้องห้องเรากับห้องพลอยนะ
นู่นนู่นของเราแคบแล้ว
ตอนนี้ก็อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณสิบต้นๆ ก็แต่งตัวกัน
ไม่สิบต้นๆอ่ะ
เท่าไหร่
สี่สิบสาม
เออ น่าจะประมาณนั้นก็คือเย็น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 ๆ
เอ้ยไม่มีอุ้ม
ต้องเอามือซุกไว้ใน
ไม่มี
เสื้อ อะไรคะ วันนี้กินอะไรคะ
วันนี้ทำอาหารกินกันเอง เป็น ไก่ชุบแป้งทอด ข้างนอกเป็นขนมปังกินขนมปัง ข้างในเป็น
ไม่
ข้างใน มาแล้วเพื่อนอุ้ม
โอ้ย อันนี้คือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของอุ้ม ที่มันวิ่งผ่านไปไม่สนใจเลย
อ่ะ อ้าวโจ
อะไรวะ เราเคยให้ทาโร่กันนะเว้ย
มาแล้วตามมามาพอ
นี่ เราจะแนะนำให้รู้จักแมว
มานี่อุ้ม
แมวฝรั่ง
อุ้ม
แมวอังกฤษ
อุ้ม
ฮะ
มานี่จะขึ้นแล้ว
แมวอังกฤษ แมวอังกฤษ
อุ้ม อันนี้เป็นทางเดินที่ต้องแบกกระเป๋าหนักสามสิบกิโล <laughs> ขึ้นไป
แล้วแบกไหวไหมคะ
มีบางคนที่ตัวอ้วนๆแบกไม่ไหวทำตัวเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆแบกไม่ไหวให้คนอื่นช่วยแบก
แต่ทุกคนก็ช่วยแบกเพราะว่ามันหนักมากเลย
แล้วเราก็ถือคนเดียวขึ้นไปสามสิบโล ก็เลยถูกหาว่าเป็นกระเทย
Lady Boy Lady Boy หนาวไหม
เราไม่ได้รูดซีฟเราเป็นอย่างนี้ แล้วใส่ขาสั้น
เราใส่ชุดนอนที่ใส่กางเกงเลกกิ้ง บ้าไปแล้ว
ถ่ายให้ดูมา
ต้องถ่ายแต่ข้างบน
ซูมมาข้างล่าง เฮ้ยมันเห็นเป็นกางเกงสีขาวสวยอะ
ทำไมมันเท่อะเข้าใจป่ะ
ปิดเปียะอะปิดเปียะ
เออมันเท่มันเท่อะ
ไม่ต้องเอาตรงนั้นมาปิดได้ปะเอาขึ้น เดินขึ้นมาเร็วน้องน้องอ้วนขึ้นไปหน่อยสิ
ตอนนี้ ตอนนี้หนาวมากเลยอ่ะ เพราะว่ากางเกงเลกกิ้งที่คุณแม่บอกว่าใส่แล้วมันจะอุ่นเนี่ยนะ พอใส่แล้วมันก็แนบเนื้อแล้วมันก็หนาวอ่ะ
เป็นสาวเซ็กซี่กล้ามโต กล้ามตูโต
หรือเราเข้าใจผิดว่าเลกกิ้งมันต้องใส่อย่างอื่นทับเข้าไปอีกวะ
นี่คือเลกกิ้งเหรอ
เออนี่คือทางไปห้องพัก เราอยู่บ้านหลังเท่าไหร่กันนะ
สิบสี่
อยู่สิ
อันนี้หลังที่เก้า เดินตามน้องเลกกิ้งอ้วนไปนะคะ ดูกางเกงเลกกิ้งอย่างเงี้ย
ใครอ้วนวะ
อุ้มบ้านอื่นเขาสะอาดสะอาดอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าของเราสวยกว่านะเว้ย
สวยเหรอ
เออ
เนี่ยสะอาดจริงเลยอ่ะ
อืมก็แล้วแต่คนวะวะ
เดี๋ยวเรากลับไปเก็บเอง
ได้ น่ะถึงแล้ว
เลกกิ้งอ้วนอันนี้เป็นในบ้าน อ่ามาทางเข้าบ้านกัน
นี่สิบสี่
อยากถ่ายตัวเองด้วยอะทำไงอะ
อ่ะหันมาดิ
โอ้ ตลก สิบสี่ สิบสี่
ไหนวะ
เนี่ยสิบสี่
อ่าสิบสี่สิบสี่
นี่ถ่ายตัวเองเข้ามา
อ่ะตามเข้าไป
เฮ้ยจริงๆเราว่าจะให้กล้องนำเนอะแบบไม่เห็นคนน่ะเออแล้วไงถ่ายอยู่
อ๋อ เออหายอยู่ไม่เป็นไรไม่มีใครรู้
เออไปเล่นเรื่องนำเลยเนาะ
แนะนำเลยน้อง เปิดประตูสิเร็ว
อ๋อถ้าเป็นแบบ
นี่คือคนมันว่างอะนะ ต้องเข้าใจ
ว่าแค่วันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเห็นมือเราเปิดเอง
อ่าเปิดเปิดเปิด
อย่าให้เห็นมือนะ
อืม
อืม
อื ม ทำทำไม อ่ะไปดูห้องครัวไปดูห้องครัว
ที่ห้องน้ำไม่เอา
เดี๋ยวก่อนข้ามก่อนพอเข้ามาแล้วก็จะรู้สึกอบอุ่นยังมองไม่ถูก
ร้อนเลย
นี่ห้องครัวอัน นก เมื่อกี้พลอยเพิ่งทำ
ความสะอาด
ไม่ใช่ เพิ่งทำอันนี้ไหมนะคะ
เฮ้ยเราควรควรเอาไปทิ้งเปล่าวะ
ควรดิ
เนี่ย
นี่ เนื่องจากว่าเราสองคนเนี่ย skill ในการทำอาหารสูงส่งมาก เราก็ไปซื้ออาหารมากะว่า วันนี้มาทำไมโครเวฟ มาอบไมโครเวฟ แล้วก็จะได้กินกันอย่างอร่อยอร่อยเหมือนที่อยู่เซเว่นเมืองไทย
อยู่บ้าน
แต่แล้วมันใช่ไหมคะคุณพลอย
ไม่ใช่ค่ะดูมาดูซ่าค่ะมาดู
มันเป็นไงคะ
มาดูซ่า
แดกไม่ได้เลย นี่แต่มาม่าที่อุ้มทำอร่อยนะ
อืม
เราก็เลยมาจบชีวิตด้วยอะไรคะ
มาม่า
ไวๆควิกรสต้มยำนั่นเอง
ทำยังไงวะ
อร่อยปะ
ใช้ได้อะ ซื้อข้าวมาเจ็ดปอนด์ค่ะเจ็ดปอนด์ป่ะ
ปลาไม่ถึงสองปอนด์
สองปอนด์กินไป
ศูนย์ปอนด์
สองพันนี้
<laughs> คือตอนนี้ชีวิตเราสองคนเนี่ยค่อนข้างจะตกระกำลำบาก อย่างบอกไม่ถูก
อืมถูก
อัตคัดสุดๆ
อืมใช่
เราก็ต้องอดทนกันต่อไป
อืมถูกที่สุด
เพราะเราตัดสินใจที่จะมากันแล้ว นี่
อุ้ม could you help me please อุ้ม ไหนนี่คือชั้นนี่ชั้นอะไรเนี่ย
ชั้นสอง ชั้นหนึ่ง
อ่ามันมีห้องใต้ดินด้วยหาซิ อืม เอออุ้มมากดปิดไฟไปเปิดให้หน่อย นี่มันคือดวงนี้วะ
ลงบน เฮ้ย
เฮ้ยดวงนั้น
นี่ไงติดแล้ว
อ๋อแล้วตรงนี้เขาปิดไว้ดิ
เออ
กินอะไรคะคุณตุ๊
อืม
เฮ้ยเขาอาบได้ไงวะมันเปียกเลยอะ อ่าขั้นตอนการไขอ่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน มาค่ะ
แนะนำสิคะ
ก็ห้องอุ้มค่ะ ก็เป็นโทนสีฟ้าเหมือนเดิม ชีวิตก็เหมือนเดิม เหมือนอยู่ที่กรุงเทพเด๊ะๆเลย ปลอกหมอนทุกอย่างก็อันเดิมเดิม
อืมโอเค
อืม ยังเก็บของไม่หมดเลยค่ะ เพราะว่าขี้เกียจมากเลย ก็ได้แค่นี้แหละ
อาบน้ำ
นี่ เออมีอ่างอาบน้ำด้วย
ไม่ได้อาบน้ำอาบล้างมือ
อ่างล้างมือ อืม ที่นี่กินน้ำกันยังไงคะ
กรอกเอา
โอ้มีพระอยู่ด้านบนค่ะ คุ้มครองปลอดภัยชัวร์
อืมค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ห้องพลอยไม่มีอะไรเลย
อ่ะ ไปห้องพลอยค่ะ
กดตรงไหนต่อ ห้องพลอย ฉันเข้ามาค่ะห้องหมายเลขแปด เนี่ยห้องมีตู้เสื้อผ้าด้วย
แม็กอุ้ม
เออ
มีอะไรต่างไปจากห้องไหมคะ
ดีเพราะว่าเมื่อก่อนอยู่เป็นองค์หญิง
เดี๋ยวนี้
ตอนนี้เป็น องค์หญิงขายกบ
<laughs> เป็นตุ๊กกี้นะคะ เจ้าหญิงขายกบซะงั้นน่ะ
กลัวกลัวเปิดไว้แล้วเดี๋ยวมี
แมวกระโดดเข้ามา
มีแมโซนเขียนหนังสือมี ของด้วย
วันเดียวสามารถลกได้อะ
นี่คือเก็บเรียบร้อยแล้วง่าย สะอาดไหมเรียบร้อยเลย มีใช้รองเท้าพ่อด้วย <laughs> รองเท้าพ่อเท
โอเคราตรีสวัสดิ์ค่ะจะนอนแล้วค่ะ
มีตรงนี้ด้วยค่ะนี้ด้วย
อ่าอ่าอ่า
ล้างมือ
มือแก้วอุ้ม
กินน้ำดีกว่ากินน้ำ
โอเคค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ